สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ วันนี้นะคะ <coughs> ปกติแล้วทุกวันเนี่ย จะมีคนมายืมหวีทุกวันเลยนะคะ คิดว่าใครคะที่มายืมหวีหวีได้ทุกวันเลย
มีผู้เดียว
นี่ <laughs> อ๋อ คือมันต้องเป็นเป็นหวีนี้ใช่ไหมถึงจะหวีผมได้
ใช่
อืม คือหวีอื่นหวีไม่ได้
มันง่ายหวี
ฮะ
มันง่ายหวี
มันหนีง่าย
มันหวีง่าย โอ้ยดอกแล้วดู แต่จริง ๆ แล้วหนูว่าไม่น่าอยากจะมายืมหวีหรอกมั้ง
เออ
เออ มาหาใครหรือเปล่าเอาดีๆ
ไม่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 คนนั้นเขาแก่แล้วก็จะมาหาอยู่
แล้วดูแล้วดูเอาใหม่ที่ท่าเมื่อกี้บ้าทำไมมันเหมือนแม่จะตีลูกไงไม่รู้ เนี่ย อย่างนี้แหละค่ะ เขาก็ทำเป็นเนียนแบบว่า เอ้า มันคือมั่วแท้
แต่งก็สร้างทอน
อืมเช็ดกล้องยิ่งมัว
เจ้าบ่าวบ่รอพอดี
อืม
เบิ่งหน้ากะเฮ็ด
เบิ่งหน้าไกเศร้าแน่ขันเฒ่าแล้วก็อยู่ซื่อหมุย
เศร้าเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อทำเป็นมาแบบยืมหวีส้มป๊อกนะคะมามายืม พี่พี่ส้มป๊อกยืมหวีหน่อย ยืมหวีหน่อย นี่ นั่น นั่น เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะอ่ะอ่ะหันหันไปใหม่หันไปใหม่
มันต้องการดราม่า
หันไปใหม่อ่ะอ่ะอ่ะ
มันต้องการรถทัวร์มาลง
ฮะ
อีนี่
เอาหันใหม่หันใหม่
หนาวหนาวมันเป็น
มันต้องการรถทัวร์มาลง
เอา
มีจะคันมาลงให้เบิดเลย
กล้องหันแล้วกล้องหันแล้วกล้องหันแล้ว
โอ้
มีจะคันมาลงให้เบิดเลย
หยอกนี่คือความเอ็นดูผู้เฒ่า
อ๋อ
แล้วก็คือความ
เอ็นดู เอ็นดูผู้เฒ่า
คือ คืออยากให้ผู้เฒ่ามีความสุข
อ๋อ เดี๋ยวถามเขาอย่างเขามีความสุขหรือเขามีความทุกข์
ถามหรือยังว่าเขาเป็นความสุข อะไรนั้นเป็นความสุขให้เขาหรือเปล่าต้องถามแบบนี้
เออ คุณน่ะ คุณน่ะป๊าดเดี๋ยวจะมี
โอ้ยติดคนตามมาได้เนี่ย
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีคนขิวเงาะอีกนะในวันนั้นทำท่าไงเขาให้เขาขิวน่ะทำท่าไงให้ให้ขิวขิวน่ะ
ห่วย ท่าทางไงเงาะ
คุณคุณน่ะ มาดคุณน่ะป๊าดข้อหักนะแม่
แต่งตัวมาอัดแมนน้องปานดาราโก
เอา เออ
แต่งตัวมาอัดแมน
เศร้า
เดี๋ยวมันเป็นสิละพี่น้องพี่น้องเบิ่งวันนิสัยแบบนี้ล่ะ
บ่
พี่น้องเบิ่งเลยรถทัวร์มีแต่ขั้นเรามาลงให้บัดมันเบิดเลยมันเป็นอาเซียอะไรอีหลีมันมาของใส่ข่อยเงาะน่ะ
บ่ โอ
มาข้องใส่ข่อยมึงมึงบอกขอโทษเลยเลยบอกรถทัวร์มาลงให้เบิดเลย
ย
เออ
ข่อยสิข่อยสิบอกว่าเจ้าน่ะงามกว่าแอด
มาเลยมีแต่คัน มา
อ๋อ
นี่นะ นี่นะ
เจ้ายินข่อยบ่
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บห้าขวบคนเลยเหรอ
เมียฝรั่ง
เออนะ
ฝรั่งเนี่ยนี่
เออ
ฝรั่งดังแบบ
เออฝรั่งมาเป็นหมอลำแหมเนาะ
เออ อ่ะพี่ดอกมึงเนี่ย
ว่าเพิ่นว่าหมอลำมาคนอ่าฝรั่งมาเป็นหมอลำ
ป๊า ด ไม่ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าว่าเงาะมาหาใคร
จูกะมาเอาบรุบรุน
จริง ๆ ก็แบบเออถ้าเป็นเนียนมายืมวงยืมหวี จริง ๆ หวีเต็นท์อื่นเขาก็มี อ่ะคิดดูนะคะ เต็นท์อื่นอ่ะหวีมีเป็นสิบสิบอันไม่ไม่ไปนะไม่ไปเต็นท์นะชอบมาแบบเต็นท์เนี้ยแปลกไหม
วันนี้เนี่ย
แปลกไหมล่ะ ชอบมาแต่ยืมแต่เต็นท์นี้น่ะ ก็เลยทีเนี้ยส้มป๊อกก็เลยบอกว่า อ่ะพี่ให้เลย เดี๋ยวดูนะว่าจะหาเรื่องมายืมอะไรอีกนะ เดี๋ยวดูนะ
จุงกราแม่องค์ปรโกนคณี
อ่ะคืออะไรวะ
มานี่มานี่เก็บให้ครับ
โอ้ยยังไม่อยากน้ำบัว
มา อู้ยแหงเถาแหงงอยากแล้ว
เท่ากับเท่าแต่อายุดอกยังไม่อยากน้ำ
เออ
โอ้ยอย่ามาติดว่าไรเดี๋ยวอย่ามากวนหน่อยไม่ถือให้ทว่าเหรอเงอะ
คู่นี้นะคะ
ไม่ถือตีทว่าไอ้งอน่ะงอ
ภาคหลังภาคหลังจะหยุมหัวกันละค่ะล่าสุด
งอ งอ
อะไร
บักฟ้าออกจากบาทด้วยเหรอ
เออ
มาติดว่าได้คนตาเนี่ยมึงอย่ามาติงแขนได้เลย
เออ
ตะกี้นี่
อืม อ่านนะได้นะความในใจ อ่ะความในใจอ่ะ
เออ ตะกี้เมียงอะง้อมาหาพี่หน่อยอยู่นะ
อืม เออ
เดี๋ยวนี้บ่เอิ้นบ่เอิ้นว่าทางว่ะ
เออ
เอิ้นตายเด้อบ่
อะไร น้อยใจ
บ่ได้ใจบ่ได้น้อยใจกันแล้วมันก็แล้วแต่ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วจังไดเพิ่นก็ต้องการความสุข
อ๋อ
เท่า
อืม
เท่ามันบ่มีหัวใจบ่นี่นะ นี่นะมุนหวยไป
จุงกราแม่องค์บรูนกระเรครี
ได้
งอมเฮ็ดเอ้ยแห้งแห้งเนาะ
อืม
อีหลีเอ้ยเจ็บแขน
เออ
เอ้ยแห้งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่อนโยนอยู่
ไม่คือกระดูก กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีแล้ว อย่าไปจับแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรนะ
ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่อนโยนอ่อนโยน
โอ้ เดี๋ยวเงาะร้องโอ้
มันโอ้ยแบบสิ้นหวังนะเฮียอยู่นะเงาะจริง
สิ้น สิ้นหวัง
สภาพที่แบบว่าแบบกระดูกคือเหี่ยวกลับขึ้นมาบ่ได้เลยไหมคันมันเหี่ยว
ๆอืมอยู่นี่เขาก็พ่อได้ออกใหญ่นะละเงาะ
อืม
หยอกนะครับ
เออ
นี่นะ
พี่น้องเชียนว่าผมหยอกแห้งปะนี่
อืม
มันบ่ได้หยอกแห้งนะครับ
เออ
เราทำทรงเก็บเสือ
นี่นะผู้ใดมาสิมาทำทายทำท้องอยู่เนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าคันแนว
หยอกแห้งอีหลีอะพี่น้องคะ
แต่ว่าคันแนวอื่นแห้งกว่านี้เจ้าคือบ่ว่าหยัง
อืม
บังฟ้าเนี่ยนี่นะ
พี่น้องคะ เอาทัวร์มาลงเอ่อเงาะด่วนนะคะ
เอาทัวร์มาลงมาเลยพี่น้อง
เออ
รถทัวร์มีแต่คันมาลงมาเห็นหมดเลย
เอาเอาบ้านคิ้วนะบ้านคิ้วลงมาลงเลย ดูดูมัน ดูมันดูมันป๊าดอืมจักบาทนะนะจักบาทนะนะ
ศูนย์
ครับ
ศูนย์กูศูนย์
โอ้ปวดคอ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานสิบบ่โหดมาก หลอนมันหลอน
นี่มันสิมีหวีย่อยเห็นไหม
อืม อืมเป็นไง
สังบออยากอายตอนเมานำผู้สาว
อืม
โอ้ยเบิ่ง
เออ
สังบออยากอาย
เบิ่งสิ มันยี่อ่อน
โอ้
อืม
ย
มันน่ะปากงูดาบเลยเบิ่งกันน่ะ
เสาไทยดูคลิปอ่ะเสาดู เสาดู
เดี๋ยวอีกทนอีกหน่อยนะ พี่ออนอดทนอีกหน่อยนึงนะใกล้
ไม่เป็นไรหรอก คนแก่เขาอย่างนี้แหละคนแก่
เออ เออ อุ้ยปากก็พูด
อายุเขา
ไม่ปากก็พูดว่าเขาแก่เขานู่นนี่นั่นเอ้
เออ ปากก็บอกว่าเอ้ยแกเอ้ยแกอืม
ย เออ
ปากบอกว่าโสดแต่อยู่ในหมวดคิตตี้
แก่ยิ่งมาหยอกเนาะ นั่นอ่ะเอาย่านเด้เอาย่านเด้ย่านตีว่าเอ้ยดิเทาพี่ออน
งอ อย่าเฮ็ด
อ่ะพี่ออนย่านเด้
อุ้ยแมันเล็บคือตีนกุ้งเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเบิ่งก่อน
งออย่าเห็ดกาวว่าสิแหกเว้ย
เป็นเล็บคือตีนกุ้ง
วันนี้วันนี้วันนี้ง้อแต่งเป็นอ่าลิซ่าอีกไหมเนี่ยฮะ
ใช่มันหนาว ไม่แต่งตัว
ลิซ่าว่าเป็นครูลิซ่าครูลิซ่าสอนอนุบาลไหมอ๋ออย่าทำ
เออ อืม
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
นี่ว่าโอ้ยให้
อืม
เอียงขึ้น เอียงขึ้นนี่เงาะ
อืม
คันให้นี่ถือให้ครับ
หายเรามึงเอาหายเรามึงเอา
อ้าวฟากาวหายแล้วปะเนี่ย
อ่ะ อย่า อย่าให้คนแก่โมโหนะ
ใจบ่ ใจบ่
เออ รับรับล่อล่อเอา
ป้าเมียมาเลย
เออ
เอาเมียมาเลยอาย
อืม
ใจบ่
เออ
ใจบ่
เออ โอ้ย
ศูนย์
เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่เสียงสลิงอะไรแทนเลยเหรอ
บ่ใส่ลวดบ่ใส่สลิงบ่ใส่ตัวแสดงแทน
ของแท้ ของแท้แน่นอน
อืมไม่เอาจะลองจับนี่มึง
อืม
โยน
นาง
ลองจับนี่มึง
ใจยังบ่
จับ จับ จับกำ
เอออีเจ็บมือ
เออกำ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 
ไม่ยัง
บ่เป็นหยังดอก
อืม ความคิดมันซัวซัวค่ะพี่น้อง
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอาย
มันบ่แม่นความดีเด้เนาะ
เออ
ใจบ่
อย่าถือสาเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเงาะก็จะเป็นคนอ่า
ใจบ่
อย่างนี้แหละค่ะ
เป็นคนหืนหืน
อุ้ย
อุ๊ยใช่ไหมพี่ออส
ไม่เขาเรียกเป็นการแสดงแต่จริง
พี่ออดจังใดเลยนะ
ๆแล้วก็เป็นอย่างนี้ อ่าไม่ใช่นะ
ใช่ไหมพี่ออดมันถามพี่ใช่ไหมพี่ออด
มันออสนะอีกแล้วโอ้ยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ออนหยุมหัวเงาะหลังไม้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจบ่ ใจบ่.